สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนายจิรายุห่วงทรัพย์เปิดเผยหลังนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่งตั้งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองว่าก่อนได้รับการประสานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาและได้มีการกลั่นกรองจากผู้ใหญ่ภายในพรรคเพื่อไทยและได้มาสอบถามกับตนว่าทำงานประเภทนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและกระทรวงกลาโหมอย่างไรจากนั้นมีการพูดคุยถึงแนวทางสุดท้ายทางผู้ใหญ่ภายในพรรคและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ได้เห็นชอบเลือกตนให้เข้ามาช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประเด็นส่วนใหญ่ที่โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองที่ผมรับผิดชอบน่าจะเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่ประสานงานกับกระทรวงกลาโหมส่วนใหญ่โฆษกของกระทรวงกลาโหมที่เป็นทหารจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องของทหารเป็นปกติอยู่แล้วจะไม่ค่อยตอบโต้ในเรื่องประเด็นการเมืองเพราะต้องมีการอธิบายและชี้แจงแทนรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหมซึ่งการตั้งผมในลักษณะนี้ก็จะเป็นการช่วยสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนเข้าใจตามนโยบายของรัฐบาลได้ นายจิรายุบอกว่าการทำหน้าที่ตรงนี้ตนไม่ได้หนักใจอะไรเพียงแต่ว่าจะต้องทำความเข้าใจวิธีการนำเสนอข่าวว่าควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรควรจะพูดเรื่องอะไรเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงและความสำคัญของชาติบางเรื่องอาจจะต้องกลับไปหาข้อมูลสักหน่อยไม่เหมือนกับการเป็นนักการเมืองที่ตนเคยเป็นฝ่ายค้านก็อาจจะตอบได้เลย ซึ่งตนมาอยู่ตรงนี้จะต้องมีการจัดกระบวนความคิดในการเรียบเรียงและหาเหตุผล เพราะต้องตอบโต้แบบเหตุผล จะไปตอบโต้แบบทางการเมืองใช้วาทกรรมไม่ได้บางอย่างเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบซึ่งตนเคยเป็นฝ่ายค้านมีการตรวจสอบมีข้อมูลอยู่แล้วเราก็สามารถพูดตอบชี้แจงได้เลย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ